นายสมชัย เตชะวานิช ประธานเจ้าหน้าที่การตลาด และรองกรรมการผู้จัดการใหญ่กลุ่มธุรกิจการตลาด บริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชนคาดว่า ในช่วงเทศกาลปีนี้จะมีประชาชนเดินทางกลับภูมิลำเนาและท่องเที่ยว บริษัทบางจากจึงขอร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเพิ่มความสุขดูแลทุกการเดินทางของประชาชน โดยตรึงราคาขายปลีกน้ำมันทุกชนิดไม่ปรับขึ้น แม้ว่าราคาน้ำมันในตลาดโลกจะปรับขึ้นระหว่างวันที่ 12 ถึง 18 เมษายน 2566 แต่หากราคาน้ำมันในตลาดโลกปรับลดลง บางจากจะปรับลดลงด้วย นอกจากนี้บางจากยังได้เตรียมพร้อมสถานีบริการน้ำมันบางจากทุกสาขาทั่วประเทศ รองรับการเดินทางของประชาชน และสมาชิกบางจากกรีนไมล์ท่องเที่ยวอุ่นใจรับสิทธิพิเศษจัดเต็ม เที่ยวสงกรานต์ร่าเริงใจด้วยประกันอุบัติเหตุสงกรานต์สุขใจ โดยใช้เพียง 9 คะแนน แลกรับกรมธรรม์ประกันภัยอุบัติเหตุกลุ่มแฮปปี้สงกรานต์คุ้มครองสูงสุด 100,000 บาท โดยคุ้มครอง 30 วันสำหรับประชาชนที่เป็นเจ้าของยานยนต์ไฟฟ้า บริษัทบางจากได้เตรียมจุดชาร์จสถานีไฟฟ้า EV Quick Charging Station พร้อมให้บริการภายในสถานีบริการน้ำมันบางจากมากถึง 184 สาขา เพื่อให้ผู้ใช้รถได้สามารถแวะชาร์จแบตรถได้ โดยสามารถตรวจสอบสถานีบริการน้ำมันบางจากที่มี EV Charging Station ได้ที่บางจากโมบายแอปพลิเคชัน